สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านสมาชิกแฟรนไชส์เข้าสู่ครอบครัวซูโม่ ซูโม่ลูกชิ้นปลาระเบิดแท้บาทเดียว ทำจากปลาทะเลสดเกรด เอ ไม่ใส่สารกันบูด สารบอแรก แต่ขายเพียงลูกละหนึ่งบาท คนขายก็ขายง่าย คนซื้อก็ยิ่งซื้อง่าย จะขาย ห้า บาท สิบ บาท หรือ ยี่สิบ บาท ก็ขายได้ มีเงินมาก เงินน้อย ก็สามารถชิมความอร่อยของลูกชิ้นปลาระเบิดซูโม่ได้ โรงงานผลิตลูกชิ้นซูโม่ได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี อย.และฮาลาล อีกทั้งได้รับการรับรองความอร่อยจากเชลชวนชิม ได้รับรางวัลมาตรฐานและรางวัลมากมาย ซูโม่ลูกชิ้นปลาระเบิดแท้ลูกละหนึ่งบาท ลูกใหญ่ กรอบนอก นุ่มใน น้ำจิ้มรสเด็ดก็อร่อยอย่าบอกใคร ต่อไปเรามาเรียนรู้เคล็ดลับความอร่อยแบบซูโม่กันเลยนะครับ เตรียมอุปกรณ์การทอด เทน้ำมันปาล์มใส่หม้อทอด ติดเตาแก๊สใช้ไฟกลางๆ แล้วรอจนกว่าน้ำมันจะร้อน ทดสอบใส่ลูกชิ้นสักลูกก่อน ถ้าลูกชิ้นลอยขึ้นมา แสดงว่าความร้อนได้ที่แล้ว อย่าปล่อยให้น้ำมันร้อนจัด เพราะจะทำให้ผิวนอกสุกก่อนด้านใน เทลูกชิ้นหนึ่งกิโล ใส่ตะแกรงทอด แล้วค่อยๆเทลงในน้ำมันอีกที เพื่อป้องกันน้ำมันกระเด็นใส่นะครับ ใช้ตะแกรงกวนลูกชิ้นสม่ำเสมอ ให้โดนน้ำมันทอดทั่วถึง พอลูกชิ้นเริ่มเป็นสีเหลืองเข้ม ลองตักขึ้นมาพักบนถาดดู ถ้าลูกชิ้นยุบตัวง่าย แสดงว่าลูกชิ้นยังกรอบไม่ได้ที่ เอาลงไปทอดต่อนะครับ เมื่อจะทอดลูกชิ้นกิโลต่อๆไป ควรดับไฟเตาแก๊สก่อน แล้วค่อยเอาลูกชิ้นกิโลต่อไปใส่ลงในหม้อทอด รอให้ลูกชิ้นลอยขึ้นมา ถึงค่อยเปิดไฟ จะได้ลูกชิ้นที่ผิวสวยและไม่ยุบตัวง่าย ควรให้ลูกค้าได้กินลูกชิ้นที่ร้อนทุกครั้งที่ขาย ถ้าปล่อยให้หายร้อน ความอร่อยจะลดลง ลูกชิ้นที่เย็นแล้วสามารถอุ่นได้หนึ่งครั้ง และไม่ควรอุ่นเกินหนึ่งครั้ง เพราะจะทำให้ลูกชิ้นแข็งได้นะครับ เตรียมน้ำจิ้มให้สะดวกในการเท โดยกวนน้ำจิ้มที่อาจจะนอนก้นก่อนเทใส่เหยือกใหญ่ และกรอกใส่ขวดบีบ จะสะดวกในการใช้ลดการหกเลอะเทอะได้นะครับ ทุกท่านขายดิบขายดี เงินทองไหลมาเทมา เพราะความขยันและมาตรฐานความอร่อยระดับเชลชวนชิม จากซูโม่ลูกชิ้นปลาระเบิดบาทเดียว สวัสดีครับ